ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดี
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อ่า กิจกรรมของเราในวันนี้ก็เริ่มต้นอีกหนึ่งวันนะคะ เอา ลูกใครเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย แทบจะไม่ใช่หลานแล้วนะ แทบจะไม่ใช่หลานแล้วนะคะทุกคน
เยี่ยวมาก
เอาละ เรามีมะละกอลูกหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มะละกอก็จะหายากนิดหนึ่งนะคะทุกคนก็รู้สึกว่ามัน ยังไงอะจะหมดฤดูแล้วเหรอ
แล้วก็อะไรเงี้ย
แล้วก็ได้พริกก็จะมาเก็บในสวนแม่เฒ่านี้แหละนะคะ เพราะพ่อเฒ่าเนี่ยอยากจะกินส้มตำเพราะว่าที่นี่เนี่ยร้านค้าส้มตำมีไกลมากนะคะแล้วก็ถ้าจะเข้าเมืองอีกทีก็คือแบบ เออคิดว่าเราทำเองดีกว่าไหมเพราะว่า เออ จะได้เห็นแบบว่า เออร้านร้านมาทำให้พ่อเฒ่ากินอย่างนี้ไง อ่ะสับสับ
เรื่องอย่างนี้นะมุดทั้งไหนมุดต่าง
หน้าที่ สับโต๊ะสับโต๊ะเอาเลย
สับโป๊ะสับโป๊ะสับ
สับโป๊ะพริกเก็บหรือยังพริก
นุ่นกำด้วยนุ่นสามขีด
เอาไม่พอไม่พอพริกมันหนุ่มๆเองเนี่ย สลัดก็มีเอาไปกลับเลยเนี่ย โอ้ย เนี่ยเนี่ย
สับเอานะ
เออสับเอาเนิ่นนั่นนั่นนะคะน้าสาวเนิ่นนี่นี่ก็มีแล้ว
สับโป๊ะสับโป๊ะสับโป๊ะ
พอแล้วหนึ่งสีเขียวหมดเลยเหรอสีแดงไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เนี่ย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 ตรงเนี้ย
มันยังไม่สุกอ่ะ
พริกไม่พริกไม่เท่านี้ก็เอาหมดเลยเนาะเอาที่มันนี่นี่หนึ่งไป
พอแล้วเนาะ
ไป โอ้ยแม่ปลูกพริกไว้เยอะแล้วนี่ รองเท้านี้ตั้งแต่หาดใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเอามาแล้วมีผลโอ้ย
เอามาแล้วใส่ได้ใช้ได้
นี่ไม่เท่าไม่เท่าล้างช่วยล้าง
没头去点双枪哦。
สมาพริกเนี่ย
嗯，侬斗侬。
อ๋อโลมา
สับโป๊ะ
สับนั่นนอนนะคะ สับเอาสับเอา สับเอาสับเอาสับเอามันอร่อยแล้วเราจะต้มปลาร้าสับเอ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 าเราไม่อยากได้แบบนี้อันนี้แบบว่าจะยำเอาเนี่ยเราจะสับเอาสับเอา มา
เออดีใจนะ
มาเราไปตำข้างนอกกันเนี่ย
เมื่อเมื่อซับตั้งนอน
ไป ดวนตำ ดวนตำบ้านอนัทนะคะเข้าห้องครัว
ไอ้มะนาวเหรอ
เออมะนาวนั่นแหละ
นั่นสิคะเกี่ยวอ่ะน้ำนะ
โอ้โลเก่งมากเลย บุญบารมีวันนี้
คุยกันได้กันแน่เนาะ
นี่ได้สองสองสองครกเลยนะเนี่ย
แล้วซับแน่ สามคกนู่นเขาเส้น
สองครกพอแล้วสามครกก็พอแล้ว
ไม่ถ้าเขาทำนั่นน่ะ
แล้วขนมจีนไม่มีหรอเนี่ย
จริง
เมื่อกี้จะซื้อแล้วแต่
จ่าอย่างเดียวไปแล้วก็ไม่ซื้อ
ตลาดกับเต่าโน่น
อืม
ตกลงไม่เท่าไปไหมเนี่ยน้องไปจะเป็นรอไม่งั้นก็ไม่รอแล้ว หั่นมะนาวมา ในที่สุดนะคะแม่เฒ่าก็ไปหาน้ำตาล น้ำตาลก้อนเล็กหรือไม่ก็น้ำเอ่อน้ำอ้อยที่เป็นแท่งอ่ะจากร้านค้าน้องแป้งอ่ะ
两
ไม่มีนะคะเพราะว่าจากที่น้องแป้งสต็อกเนี่ยเพราะว่าส่งในประเทศไทยหมดแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรวันหน้าจะเอามาให้ใหม่นะคะคือจริงๆเนี่ยน้ำตาลก้อนใส่ได้แล้วก็น้ำน้ำอ้อยที่เป็นแท่งอ่ะใส่ได้ใส่แทน
两
อืม
น้ำตาลปี๊บเพราะว่าเราไม่มีบ้านเราไม่มีน้ำตาลปี๊บมีบอก
มันบ่มีอ่ะ
两个多红的。
น้ำตาลปี๊บก็ไม่มีแต่เราจะแทนน้ำตาลทรายนี่แหละไม่เป็นไรเนาะ ใส่น้ำตาลทรายไปกี่ช้อนเนี่ยอันดับแรกในครกไม่มีอะไรนะคะ เขาจะต้องตามกระเทียมก่อนไหมเนี่ย ใส่เยอะไหม โอ้ยเยอะไปไหม ได้อยู่เนาะ
จะตำกี่ครก
สองครกสามครกได้อยู่
ครกเดียวพอมั้ง
แล้วก็พริกสดสองเม็ดนี้สดสดในสวนเมื่อกี้เลยนะ สี่เม็ด ห้าเม็ดไหม ไม่เผ็ดหรอกเนาะ
ไม่เผ็ดมันยังอ่อนอยู่ไง
เนาะ อืม เดี๋ยวก่อนใส่น้ำตาลลงไปก่อนเพื่อตำง่าย ครกนี่เออไม่โต๊ะนี่ตำได้ไหมเนี่ย
จำได้
มันไม่อะไรนะ
ไม่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนอันนี้ใส่ฝั่งนี้ให้หมดเลย
อืม
วันนี้ไข่ถุงไว้ไหมเนี่ยโอ้ย จะกระเด็น
รอลุ้นอยู่
โอ้โอ้
ลุ้นลุ้นลุ้น
ทำไมพริกมันกระเด็นขนาดนี้เนี่ย วันนี้ทุกคนก็มาชมฝีมือน้องแป้งตำส้มตำปลาร้านะจ๊ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ตำนานแล้วเนาะไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
น้ำทานเลย
เนี่ยแช่เย็นไว้ตั้งแต่ไหนเนี่ย
โอ้โห
แช่เย็น
เออแล้วก็ใส่อะไรเนี่ยเกือบลืมเลย แล้วก็ใส่เกลือเนาะ น้อยหนึ่งพอเนาะ
ชูรส
เกินอุ้ยเกินน้อยหนึ่งพอ
อย่างของเนี่ยก็ อัน
ทันเนียดทันเนียด
ถ้า
ทันเนียด
ถ้าเนี่ย
เออ ไม่เท่าไม่เท่ายังไม่ยังไม่แบบว่าหยุดยั้งไม่หยุดพอเดี๋ยวจะต้องไปหาอีก
ไปหาอีก
ใส่ผงนัวไปน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งพอน้อยหนึ่งพอไม่ต้องใส่แล้ว น้ำตาลนี้ใส่อีกไม่เท่าจะไปหาอีกจริงๆไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าเราแบบตำแบบตำลาวเนาะถ้ามีมะกอกด้วยเนาะเออเครื่องเราไม่ครบไม่เป็นไรนะคะขอให้แบบเป็นส้มตำออกมาก็พอแล้ว
อืม
ได้เนาะ ตำมะเขือเทศ มีดหาย
อ๋อมีทั้งสามเหลี่ยมนะ
กดไหมเนี่ย โอ้ยอันนี้ไม่คมเลยอะ
คมไหม
คมอันนี้คมอยู่ เพราะถ้ารอกินจนแบบว่าเอออีนางเอ้ยฉันจะง่วงนอนแล้วอย่างเงี้ย
เพราะเราเห็นไอ้ยำมะลาเนี่ยเนาะ
เมื่อกี้เนาะบอกว่าส้มตำไหมอย่างเงี้ยเราก็ รีบทำไปเลย
หลานยิงทำให้
อืมหลานยิง
หลานสาว
หลานยิงหลานสาวเนอะแล้วก็ใส่อะไรลงไปคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะเอาใส่น้ำปลาร้าก่อนจริงๆใส่อะไรก็ได้แหละเนาะไม่ต้องมีตำรา ขอแค่มีน้ำปลาก็คืออร่อยแล้ว
ตัวยงนอนแล้ว หลับแล้ว
นอนแล้วเหรอ
หลับแล้ว
กี่ช้อนดี ป้าเท่ากินได้ใช่ไหมเนี่ยน้ำปลาร้าเนี่ย ชอบเนาะ
อืม เนี่ยพอเราชอบที่สุดเลย
เนาะ มะนาวลงไปจ้ะ มะนาวคือบ้านน้องแป้งมะนาวแพงมากเลยดูดิอันนี้ต้องมีจากต้นเดี๋ยวนี้ก็แพงมากๆแล้วเนี่ยขอแค่เอากลิ่นก็พอ
ไม่กินมะนาวนะ
อืมแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึง โอ้ รู้สึกว่าสีสันก็เริ่มสวยแล้วนะแค่แค่ตำแค่นี้ดูดิ อันนี้ ทุกคนเห็นไหม นี่ขอวอล์กแบบเป็นแบบว่าเออกิจกรรมนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ แล้วเนี่ย ชิมดูน้ำดิ เดี๋ยวรอดูหน้าตาดีกว่า อืมเพราะเราชอบหวานไหม
ไม่หวานไม่ค่อยชอบก็ก็พอดีเลยให้
อืม อันนี้ได้เลยนะเนี่ย ชิมดูไหม ใส่พริกอีกไหม พริกอีกไหม
อืมอีกนิดนึง มาถามแล้วนะพริกเนี่ยมันต้องอีกนิดนะพอแล้วนะ เดี๋ยวพ่อเฒ่ากินไม่ได้
เออขาดน้ำตาลใช่ไหมอันนี้
ก็อร่อยแล้วนี่
เนาะ อร่อยแล้วเนาะ
อืม
เอ๊ะยังไม่ทันตามเลยเนี่ย
มันอร่อยที่ตรงนี้มั้งเนาะ
เออน้ำปลาร้า
อืม
อืมตอนนี้ยิ้มคมคนเลย เค็มเกลือไม่ว่า โอ้ย แซ่บบ่ใส่ได้นะ
อร่อยอืม ใช่เลย
นี่นะ สามครกได้อยู่เนี่ย เอาไปให้พ่อเราก่อน อ้าวทำไมโคกนี้แบบว่าตำง่ายจัง แป๊บเดียวเสร็จเลยเหรอ แค่นี้เองอะดูดิ คือแบบคนเฒ่ากินแบบง่ายๆอะเนาะ อ้าวแค่นี้ก็ได้แล้วเป็นส้มตำไปแล้วเนี่ย น้าสาวบอกว่าจะไปทำขายที่หน้าปากทางอ่ะบอกว่าแถวนี้ไม่มีก็บอกว่าให้มาดูทำแบบนี้เอง
อืม
อืม อืมอร่อย อืม
จริงที่ไอ้นั่นขายข้าวส้มน้อยน่ะโอ้ยเห็นไหมเพราะว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู อืมแต่ถ้าเป็นพริกสีแดง
มะละกอมันก็น่าอร่อยเนาะ
เออ
มะละกอมันก็สีสวย
อืมคนทำฝีมือด้วยแหละเนี่ย
เย้
อ้าวไม่มีห้านาทีไม่มีเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ต้องรอนานแล้วแบบนี้ลูกค้าชอบรวดเร็วทันใจ
<laughs> ไม่เท่ายังไม่มาเลยได้กินละ
จ้าชี มันกระถาจะลง
ฮัตชี่เห็นตรงนี้ <laughs> ไม่มีใครกินละ
ยังยังโอ้ย
อืมก็นัวๆอยู่เนี่ย
นัวเลยเนี่ย อืม ชิมดูก่อนเอาให้กล้องดูนิดนึง
<laughs> จะไปแล้ว
อร่อย
สีมันน่ากินขนาดเลย
อืมไอ้น้อง
สีมันน่ากินอ่ะ
อืมกินตรงนี้
อืม
อร่อยนะตามอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูผู้เฒ่าก่อน
จำก็ เอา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 ช้อนไปก่อน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เนี่ย
ส้มตำ
อืม อืม นำหนาลูก
จิ้มด้วยแหละเผ็ดหรือว่า
ประเภทตำใหม่
ว่าเผ็ดตำใหม่อ่ะ
อ
เผ็ดืไม่เผ็ด
ม
เพราะเราเผ็ดแน่เลย
อืม
ไปเลย
เป็นไรอ่ะ อ่า
แน่
อ่า
เย่ผ่านแล้ว
สามคำ
สามคำแล้วนะกินแล้วนะโอ้ต้อง
ประวัติมาเสีย
นะ
อ๋อแบบว่าไม่หมดแล้วนะคะ
เอาผ่านนะเพที่พ่อเท่าอ่ะ
อืม เย้เรากินได้หวานหวานโอ้ดีใจดีใจ
ชอบกิน
เนาะเออ
นะ
หวานเนาะอันเนี้ยเอา โอ้กินมะเขือเทศด้วยนะ เยี่ยมเย่เก่งมากเลย อ่า
ตั้งตกนะตีเสียมแล้วนะ
อโลไม่เท่ากับหามาแต่หามาวะ
นี่
สองปากว่าอันสองปากว่า
ไปหามา
อย่างห้าปากห้ามัน
หามาแล้วเหรอ
ได้
ได้
ได้มาจนได้เลยเนี่ยดูดิ
ไปหาจนได้เลยน้ำตาลก้อนนี้แพงด้วยนะเนี่ยฮัลโหลทุกคนดูอันนี้นางเป็นขายวันหน้าจะเอามาให้หนึ่งกิโล
เนี่ย อ่ะพ่อไม่ทันได้กินแล้วใส่เนี่ย
พอไม่ทันได้กินถ้าใส่นี่มันจะหอมมากๆเลยมันแทนน้ำตาลปี๊บได้เนี่ย
อืมแต่แต่โทษที่เจียน
ไม่เท่าชอบหวานเนาะ
หวานแอนเขาแน่
โอ้อร่อยมากๆเลยของแท้ด้วยนะใส่กี่ก้อนดี สามก้อนเนาะ
สามสี่ก้อนเผ็ดเลย
เนาะโอ้โลลงทุนไปสองร้อยจัด น้ำตาลจากนั้นนะ
ถุงด้วยวะนั่น
สองปาก
อืมหกปากอ่ะ
โอ้โอ้
หกปากอะไรห้าปากก็ได้
อโล ตามก่อนเนาะ โอ้อันนี้มันจะอันนี้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เอาแล้วสั่นแล้ว ตามตรงนี้
เอ
<laughs> ยัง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 ไม่เข้าตา
อ
ตาไม่เข้าตาอีกรอบหนึ่ง เกือบแล้วโอ้ย
เกือบแล้วรักจะเข้าตา
ครกนี่จะ ไม่เมื่อกี้ อะไรนะไม่เมื่อกี้มันมีน้ำไงเพราะว่าเราตำไปแล้วครกแรกครกหนึ่ง
นั่นไก่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เป็นคุณนายเลย
มันโกนเสียงออกอ่ะ
เป็นคุณนายเลย แม่คุณแม่เวลาแบบแต่ก่อนไม่ชอบถ่ายคลิปไง
เออเหลืองจิ้มอ่ะ
อืม เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวเอานี่อันใหม่นี่ เดี๋ยวเอามาทั้งพ่อเสร็จแทน
ขนาดเกินเจียมเหรอเนี่ย
หมดแล้วเหรอ เอ้า ดูพวกเรากินหมดแล้ว ไปแล้ว เกลือเทียม เกลือมันไหม้มาแล้วไงเราใส่มะละกอมันน้อยไป
เค็มนะ เค็ม เค็มน้ำปลา
โอ้ย ดูกระเด็นใส่หน้าอีกทีนึง
เราไว้แก
ฮะ
คนช่วย กินข้าวซอยในกำเนี้ย บ่ขึ้นเหง
อะไรฮะเนี่ย ตายแล้วเนาะ น้ำตาลมันยังไม่เละเท่าไหร่เลยอะ ของโนแล้วก็ใส่พริกของเรานี่เผ็ดนิดหนึ่งใช่ไหมเผ็ดเผ็ดเยอะได้ใช่ไหม
อันนี้ของใคร
ของเรา จะได้กินแล้วแหละอันนี้
ของเราใส่เผ็ดๆไม่เท่าจะกินได้ไหมล่ะ
เอา แล้วก็ใส่มะละกอเยอะๆนี่ยังมีอีกครกหนึ่งได้เลยสามครกได้เลยเนี่ย
เออ อันนี้ตำของเราเนี่ยตำให้แม่
เออตำให้ไม่เท่าอันนั้นตำให้ไม่เท่าเดี๋ยวดูฝีมือ
อันนั้นไม่ตำหรอก
เอา
ของเธอนั่นแหละ
ตำแก้วตำเอาเอ็มไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ยทำมั่วตำซั่วตำซั่ว
ตำมั่ว เออตำมั่วไปเลย
โอ้ยมะนาวก็ไม่มีน้ำเนี่ยดู โอ้ย แม่ค้าส้มตำเช่ามาถึงบ้านเลยจ้า
เมกาส้มตำเจ้ามาถึงเพื่อนกำเหลียวเมื่อในแต่
อืม
เขย่าแม้มิลิล่าเนี่ยเขย่าน้ำน้ำปลานั่นน่ะนั่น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 เออ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไม่มีฝาโอ
เออ้ โอ้
อันนี้ไหม
โฟกัสอะไร
เมื่อกี้เราใส่น้ำปลาเยอะไปมา
อืมปรับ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 
จั่วจั่ว
เออต้อง โฟกัสหน่อย
อืม
หน้าอะไรนะหน้าชัด หลังเบือนั่นเนาะ
อืมมาชิมดูก่อน นังกินหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ไม่เค็มอร่อยมาก โอ้อันนี้หวานเลยอะ
อร่อย
แค่น้ำแล้วเนี่ยต้องใส่เกลืออีกนิดนึงเมื่อกี้ลืมใส่เกลือ
อืม
ใส่เกลือนิดนึงเนาะ
อร่อยนะ เดี๋ยวก็เค็มอีกนะใส่ได้ใส่ได้
เอา พอแล้วเนาะ อันนี้ไม่เท่ากินได้ไม่เผ็ดเนาะ
กินได้พอดี ไม่มาก
แม่
ไป
แม่นั่งสมอง ใช่ไหม
ไปข้างหลัง ทำใหม่มั้ย มัน
จะเทลงแล้วนะคนเทลงมาเทลงมา
ส้มตำสั่งมาจากหนองนวลแม่ค้าคนสวย
แม่ค้าคนสวยจ้า
เป็นมีแต่แม่ค้าคนงามแต่อันนี้แม่ค้าคนสวยค่ะ
นี่ มาดูกัน
ส้มตำ ดูหน้าดูหน้าตาก็รู้แล้วว่ามันจะแซ่บไหม
น่ากินแค่ไหน
น่ากินแค่นี้
ดู ดูดิ ไม่ถ่ายแล้วเหรอนี่ นี่ลงแล้ว โอ้โล
ฉันถ่ายมันเอาสิบห้าวิมันไม่ทัน
เอาเหรอหกสิบวิไปเลยเว้ยอันนี้น่ากินกว่าเมื่อกี้เยอะมากเลยเพราะมีน้ำตาลอ่ะ อันนี้ครกที่สองนะ อุ้ยอันนี้อันนี้ให้ไม่เท่าให้ไม่เท่า ไม่ผ่านไหม
ไอ้บอปัวอ่ะ
เย้ได้แล้วนะครกที่สองนะ
อืมอืมอืมเอาใหม่
อ้าว จะได้กินด้วยเนี่ย เย้ครกที่สอง
แม่ค้าคนงามไม่ใช่ค่ะแม่ค้าคนสวยเขามีแม่ค้าคนงามแต่เรามีแม่ค้าคนสวย
แม่ค้าคนสวยจ้า ขอชิมก่อนขอชิมก่อน อุ้ยอยากกินอะ
สั่งมา แบบ
สั่งตรงจาก
อืมสั่งตรงแบบพิเศษเลยเนี่ย
อืมอืมอันนี้อร่อยมากเลย
โอ้โหสี
อืม โอ้อันนี้อร่อยมากอืมอืมเอาเอา
ลองชิมสักคำเนี่ย มันจะแซ่บไหมเนี่ยนะดูนะ
อันนี้อร่อยจริงๆ
แซ่บจริงหรือเปล่าไม่รู้ขี้โม้เปล่าเนี่ยอืม
อืม
อืม
กรอบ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 อร่อยมากเลย เรานี่ได้เลยเนาะ
อร่อยแซ่บได้ใจจริงๆ
อืม เอา วาง เย้ได้กินแล้วครกที่สอง
อ่ะไม่กิน
เหลือแต่ครกที่สามหมดแล้ว อันนี้ไม่ต้องใส่พริกให้ไม่ได้โอเค
ไม่ต้องเยอะ
ไม่เท่าอีกหนึ่งชาม
หวานว่ะ
ปันเต้นะ
กรุบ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 อยู่
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้กับพระเอกนางเอกช่องวันนี้ด้วยนะครับ นักชิมค่ะนักชิมมืออาชีพ
พระเอกยุคอะไรเนี่ยนางเอกยุคอะไร
เก้าเก้าศูนย์ไม่ใช่อนารา
ไม่ใช่เก้าศูนย์
อนาราเท่าไหร่
<laughs> อันนั้นแหละยุคเก้าศูนย์แต่ว่า
อนารา ไม่เท่าอ่ะ
ไม่เท่านี่ยุค
หนึ่งร้อยศูนย์
อะไรอ่ะ หนึ่งร้อยศูนย์
ไล่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งไง
หนึ่งร้อยศูนย์
อร่อยเกินหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ว่านะแม่
วัน
อ๋อ
ยกมือปั่นเลย
ฮะ
เกือบเจน
อ๋อเกลือไม่เค็มอ๋อได้อยู่
วัน ยกมือปั่นเลย
ใส่น้ำตาลอีกไหมไม่เท่านี้ใส่เกลือหวานเนาะ
อืมค่ะ
อ๋อใส่อันเนาะ อ๋อโล จบคลิปแล้วเราสิบนาทีพอแล้วโอเคกินอ๋อช่วยให้กินด้วยนะเออโอเค
เนี่ย
เราก็จะจบคลิปแล้วนะคะ ก่อนจะจบคลิป บอกก่อนเลย อันนี้เขาขายแค่สี่ก้อนนะ มีอ๋อห้าก้อนอยู่ สองร้อยจัดก็เท่ากับ เดี๋ยวดูดูก่อน สองร้อยจัดนะ เท่ากับเท่าไหร่เอง
เยี่ยมแน่นอนสองปักมาหาก่อน
ไม่ใช่สองร้อยจัดละกา
หนึ่งบาท
เราทางแยดเนี่ย
สิบ
ทานเนียด
คือ ทางแยด
ไม่ใช่สักเงียบสักเงียบ
ประมาณยี่ สองสตังค์ไหม
หนึ่งบาทมั้ง
สองสตังค์สี่สี่สี่เท่าไหร่สามสตังค์ก็ไม่ถึงอ่ะหนึ่งบาทก็ไม่ถึงหนึ่งบาทก็สี่ร้อยแล้วอ่ะ
หนึ่งบาทสี่ร้อย
นี่ไม่ถึงนี่ออน หนึ่งบาทเนี่ย แปดร้อยแล้วอ๋อสิบบาทแปดร้อยแล้ว
สิบบาทแปดร้อยเนี่ยอัน
หนึ่งบาทก็ แปดเปียโอ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าน้ำเงินเรามัน
สามบาทนะเออ
เพราะว่ามันก็เหมือน
ย่านเออ
เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่หนึ่งบาทสองบาทประมาณนั้นแหละนะคะก็บ้านเรายังก็ยังใช้แต่มันเป็นแบงก์กระดาษเนาะแต่ประเทศไทยเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็ได้ตำส้มตำเลี้ยงกับ
เป็นเหรียญ
แน่ ไม่เท่านะจ๊ะ อื
เออ
มถ้าเขินกล้องนางเอกเขินกล้องนะคะ
เขิน
เออเซลนิดนึง
<laughs>
เอาไม่ทำแอบยิ้ม
เขินแหม
เอา ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องแอบเขินไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินกล้องนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยฝีมือของเราได้อยู่
หลังเจ็บ
อืมเดี๋ยวไปกาจะกินแท่ง
เอาหวานเต้ๆเออกินอร่อยเต้ๆนะคะจบคลิปแล้วอ่าทำทำง่ายๆเนาะไม่ต้องมีอะไรมากนะคะอันนี้ใส่ได้นะคะอย่าลืมนะคะใส่ส้มตำได้ใส่อะไรก็ได้นะมันจะหอมมากน้ำตาลแท้จากร้านน้องแป้งมีนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จะอร่อยเนาะทำง่ายๆ
เย้ จบคลิปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย